สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารจับมือแบรนด์สิงห์สถานีตำรวจชนะสงคราม เขตพระนครร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.และหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ผนึกกำลังจัดงาน Khaosan Countdown 2025 ด้วยธีมอันสนุกสนาน Night of Magic คืนมหัศจรรย์วันปีใหม่ ร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปี 2567 ต้อนรับปี 2568 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างความจดจำของผู้มาร่วมงาน พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าสู่ปี 2568 ด้วยความสนุกปลอดภัยกับประสบการณ์ที่สร้างความประทับใจที่ไม่รู้ลืม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และไทยอย่างยั่งยืนในอนาคต และทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว โดยจะมีกิจกรรมการเปิดไฟต้นคริสต์มาสในวันที่ 23 ธันวาคม 2567 และในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 จะเป็นการเฉลิมฉลองโดยมีกิจกรรมไฮไลท์อาทิเช่น การแสดงรำวงย้อนยุค การแสดงคาบาเร่ พร้อมกิจกรรมเล่นเกมรับของที่ระลึกมากมาย ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 24:30 น.ณ บริเวณบัดดี้กรุ๊ป ตรงป้าย I Love ข้าวสาร
วันนี้นะครับก็ท่านจะได้เห็นความร่วมมือนะครับทุกภาคส่วนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสน.พื้นที่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเขตก็ตามนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับที่มีการร่วมมือกันนะครับจัดงานลักษณะทำนองนี้มาอยู่ตลอดทั้งปีนะครับก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้จะเห็นความคึกคักของถนนข้าวสารในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอย่างแน่นอนครับ
ก็จริงๆแล้วมีการแสดงนะครับ แล้วก็มีวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็มีการแจกรางวัล เล่นกิจกรรมและแจกรางวัล ตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ก็จะมีการพร้อมกันเขาน์ดาวน์ ก็เป็นในส่วนของ มหัศจรรย์ปีใหม่นะครับ ก็จะมีธีมต่างๆ ที่สามารถแต่งกายเข้ามาร่วมในสิ่งในวันปีใหม่ด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือเราต้องการให้นักท่องเที่ยวมีจุดเขาน์ดาวน์นะครับข้าวสารเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ ถ้าเป็นวัน 31 นะฮะผมเชื่อไม่ต่ำกว่า 50,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ต้องควรจะมีจุดที่เขาสามารถรวมตัวกัน แล้วก็นับถอยหลังร่วมเฉลิมฉลองปี 2025 กัน ผมดูจาก occupancy ของโรงแรมณตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าช่วง 30 31 ไปถึงวันที่ 2 เนี่ยจะเต็ม 100%เกือบทุกโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอนครับ
ครับในเรื่องของความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ จริงๆแล้วเรามีการเตรียมการกันมาตั้งแต่จะเริ่มงานแล้วตั้งแต่ทางท่าน ทางนายกสมาคมได้มีการประสานงานและมีการพูดคุยกับทางสำนักงานเขตและมีการเตรียมการ เพราะฉะนั้นในเรื่องเอาเรื่องความปลอดภัยก่อนในความปลอดภัยเนี่ยเราจะแบ่งความปลอดภัยออกเป็นเรื่องสถานที่เดี๋ยวหลังจากเสร็จเนี่ยแล้วกับผมกับท่านผู้อำนวยการเขตก็จะตรวจสถานที่ในการเตรียมความพร้อมในการรองรับการเที่ยวในเรื่องความปลอดภัยของบุคคลที่จะเข้ามาในวันเข้าดาวในวันนั้นเราเตรียมการที่จะต้องมีการคัดกรอง 17 นาฬิกาเนี่ยเราจะมีการคัดกรองบุคคลที่จะเข้าโดยต้องผ่าน walk through คัดกรองเรื่องอาวุธต่างๆ และในขณะเดียวกันเราจะมีกล้องที่สแกนใบหน้าสำหรับบุคคลเป้าหมายที่จะเข้ามานั้นก็จะขอเรียนว่าในวันนั้นน่ะท่านอาจจะมีความรู้สึก ไม่ได้รับความสะดวก ซึ่งในความไม่รับความสะดวกเนี่ยท่านจงมั่นใจว่าท่านเข้ามาในงานแล้วท่านได้รับความปลอดภัยและความปลอดภัยของงานนี้จะเป็นอันดับหนึ่งของสิ่งที่ เราในฝ่ายความมั่นคงจะดำเนินการครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมาจับมือกับทางสมาคม แล้วก็จะร่วมกันไปทั้งปีในปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะมีความแน่นแฟ้นยิ่งกับภาครัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ และทางททท.ก็พร้อมที่จะทุ่มงบประมาณส่วนหนึ่งมาช่วยพัฒนาถนนข้าวสาร ก็จะมีกิจกรรมเกือบทั้งปีนะครับ ทุกเดือนไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวจะมีตรุษจีน จะมีวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็เราเคยจัด street fight นะครับแล้วก็จะมีฮาโลวีนก็มีนะครับสงกรานต์ สำคัญคือสงกรานต์เลยก็จะเป็นงานใหญ่ของถนนข้าวสาร ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ที่ผ่านมาเราจัด street fight เนี่ยเรามีคน eyeball ที่วิวนะฮะ มากกว่า 1 ล้านคน 1 ล้าน eyeball ที่ดูผ่าน YouTube ผ่านช่องทาง Facebook อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามีความประสบความสำเร็จมากครับด้วยความร่วมมือของภาครัฐกับเราผู้ประกอบการ ให้ผอ.เชิญชวน
<laughs> ครับผมก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าสิ่งที่ ถนนข้าวสารณขณะนี้นะครับมันแสดงถึงการเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับของแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นการตอบรับนะครับเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาที่ถนนข้าวสารท่านไม่ผิดหวังท่านจะเห็นความคึกคักเชิญชวนให้มาเข้าดาวที่ถนนข้าวสาร Merry Christmas Happy New Year ครับ